สวัสดีค่ะ ฉันรักคุณมากค่ะ อะไรนะคะ ค่ะดีใจมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้วัน พ่อแม่ค่ะ วันนี้ก็เกาหลี ค่ะ คือเทศนาสั้นๆเนาะ แต่ทุกคนทั้ง แล้วก็ โทรศัพท์อย่างนี้ อย่างนี้เก็บดีกว่านะ โทรศัพท์ใช่ไหมคะ อันนี้โทรศัพท์ไม่ใช่อย่างนี้มือนะ โทรศัพท์อย่างนี้ค่ะ เพราะว่าวันนี้พระคัมภีร์อย่างนี้มีนะ เข้าใจใช่ไหมคะ โอเคนะ ขอบคุณค่ะ เทศนาเรื่อง คุณเป็นผู้ปลดปล่อยค่ะ ตอนนี้ โอบาดีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเอ็ดเราจานด้วยกันนะคะ สามสี่ อาเมน ค่ะอย่างนี้คือ พระคัมภีร์อ่านแล้วแล้วก็อาเมนอย่างนี้แล้วก็กินเหมือนกันค่ะเข้าใจใช่ไหมคะ อ่าค่ะ ข้อที่หนึ่งในฐานะคริสเตียนเราไม่ต้องการ การปลดปล่อยจากมารร้ายเพราะว่าเราได้รับ การปลดปล่อยแล้วค่ะ โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองถึงสิบสี่เราจานด้วยกันค่ะสามสี่ อ่านเร็วๆแล้วก็เข้าใจไหมคะค่ะโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองถึงสิบสี่ อ่านด้วยกันอีกนะ ช้าๆค่ะสามสี่ เพราะว่าอ๋อ อาเมน ค่ะอร่อยไหมคะ อาเมนอ๋อกินแล้วนะ อร่อยค่ะ อ่าอันสงสัยว่าทำไมพระเยซูจึงสอนให้ สาวก อธิษฐานว่า ขอ อย่านำข้าพเจ้าข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย มัทธิวบทที่หกข้อที่สิบสามค่ะ พระเยซูได้ให้อิทธิการอธิษฐานนี้แก่สาวก และคนในพระคัมภีร์เดิม เพราะว่า ในช่วงเวลานั้น ซาตานยังมีอำนาจ เหนือพวกเขา อยู่ และพระเจ้าทรงเป็นผู้ช่วยเหลือของพวกเขา ดังนั้นพวกเขาต้องอธิษฐาน ต่อพระองค์ ให้ช่วยพวกเขาจากมารร้าย แต่ในพระคัมภีร์ใหม่ หลังจากการเป็นขึ้นจากความตาย ของพระเยซูคริสต์ ไม่มีที่ไหน ในพระคัมภีร์ ที่บอกว่า เราควรอธิษฐานเกี่ยวกับ มารร้ายหรือ อธิษฐานของพระเจ้าให้ ช่วยต่อสู้พวกมัน ซาตานและ สมุน ของมันอยู่ ใต้เท้าของคุณ ให้มันอยู่ที่นั่นต่อไป เอเมน ขอบคุณพระเจ้า ข้อที่สอง ส่วนที่ สวยงามที่สุดคือว่า คุณได้รับการปลดปล่อยแล้ว แต่คุณถูกทำให้เป็นผู้ปลดปล่อย คริสเตียนทุกคนคือผู้ปลดปล่อยค่ะ เอเมน ดีใจมากใช่ไหมคะ เข้าใจใช่ไหมคะ แต่บางคนไม่เข้าใจนะ ส่วนที่สวยงามที่สุดคือว่า คุณได้รับการปลดปล่อยแล้ว แต่คุณถูกทำให้ เป็นผู้ปลดปล่อย คริสเตียนทุกคนคือผู้ปลดปล่อย อาเมนขอบคุณพระเจ้า เราต้องชัดเจนในเป้าหมายชีวิต และนิมิตของเรา เพราะเราเป็นผู้ของพระเจ้า เอเมน มีไหมคะ ค่ะ จงเป็นผู้ปลดปล่อยให้ถึงชีวิตของพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์ เอเมน ไม่เข้าใจใช่ไหมคะ จงเป็นผู้ปลดปล่อยให้ถึงชีวิตของพระเจ้าโดยพระคริสต์ พระเยซูคริสต์ เอเมน จริงๆค่ะ ลูกพระเจ้าทุกคนใช่ไหมคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะมัทธิวบทที่หกข้อที่สามสิบสาม ค่ะ เราจะอ่านด้วยกันค่ะสามสี่ อาเมนเชื่อไหมคะ อ่าค่ะขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าทรงสัญญาด้วยพระวจนะแล้วค่ะ จริงๆ ลูกาบทที่สี่ข้อที่สิบแปดถึงสิบเก้าเราจานด้วยกันค่ะสามสี่ อาเมนขอบคุณพระเจ้าข้อที่สามค่ะเราคือเช่นเปี่ยม จากซีโยน ได้รับการ เจิมโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์และฤทธิ์เดชที่จะรักษา อวยพร ปลดปล่อยและเปลี่ยนแปลงชีวิตเราคือความรักความหวัง ของโลกนี้ คุณอยู่ในโลก ในฐานะ ความตอบ สำหรับ คำร้อง คร่ำครวญของคน มากมาย เพื่อนำพวกเขา ออกจากความมืด เข้าสู่ความสว่าง แห่ง อิสรภาพของพระบุตรของพระเจ้าฮาเลลูยา ขอบคุณ ค่ะสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่ยี่สิบเราจานด้วยกันค่ะสามสี่
เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นทูตของพระคริสต์โดยที่พระเจ้าทรงขอร้อง ท่านทั้งหลายทำตามเรา เราจึงวิงวอนท่านในนามของพระคริสต์ ให้คืนดีกับพระเจ้า
เอเมนขอบคุณพระเจ้าเราจงเป็นผู้ปลดปล่อยด้วยข่าวดี ของ พระเยซูคริสต์ เอเมน เราจงเป็นผู้ปลดปล่อยด้วย ข่าวดี ของพระเยซูคริสต์ ใช่ไหมคะอาเมนขอบคุณพระเจ้า มัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อที่สิบแปด ถึงยี่สิบเราจานด้วยกันค่ะสามสี่
พระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้แล้วตรัสกับพวกเขาว่า สิทธิอำนาจทั้งหมดในสวรรค์ก็ดี และแผ่นดินโลกก็ดี ทรงมอบไว้แก่เราแล้ว เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปและนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา จงบัพติศมาพวกเขาในนามของพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ และสอนพวกเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดที่เราสั่งพวกท่านไว้ และนี่แน่เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไป จนกว่าจะสิ้นยุค
อาเมนขอบคุณพระเจ้า เทศนาเสร็จแล้วค่ะ ดีใจไหมคะ <laughs> เราทุกคนลุกขึ้นนะ ลุกขึ้นค่ะ คำอธิษฐานด้วยกันค่ะ อืม ค่ะ คำอธิษฐาน ด้วยกันนะคะสามสี่ ข้าแต่พระบิดาขอพระคุณพระองค์ทรงบาปนะพระองค์เป็นพระฟังและทรงทรงมาของโลกนี้เพื่อข้านำบาปต่อไปและข้าตามพระธรรมของรักของรักไป และพระองค์ทรงมาเสด็จพระองค์ทรงมาของบาป
ที่ยอดเยี่ยมในการเป็นพระพรให้แก่โลกของข้าพระองค์ ในขณะที่ข้าพระองค์ส่งผลกระทบด้วย ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ไปยังคนมากมาย พระคำของพระองค์มีอย่างล้นเหลือ เหนือข้าพระองค์และการ
ในนามพระเยซู อาเมนอ่านด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสามสี่ คำแต่พระบิดาขอพระคุณพระองค์จะทรงพระปัญญาบางรางยอง และเราจึงมาตรงนี้เพื่อนำการตามตามไปและความประสงค์ของเราของพระไป แล้วพระองค์จะมาใช้แก่กาของสำนักของเราเจ้าเจ้า แก่กับในเจ้าของการและลงอย่างพระคุณในขณะที่ข้าพระองค์ทรงเรามาตัวด้วยข้าพระเจ้าของพระเยซูคริสต์กำลังยังมาใหม่ พระคำของพระองค์นั้นมาเต่าเหนือเหนือกว่าพระองค์ในการวางแนวความในการถือความบาปความดี ในนามพระเยซูเอเมนอาเมนค่ะขอบคุณค่ะพระเจ้า
Yeah. Mm. Yeah. Listen. And I will praise 행복한 이 설레임 느껴져. And I love you. 새롭게 또 시작된 날. And I will praise you, my Lord. 쓰러진 내 삶을 힘겨운 내 맘을 이길 힘을 난 얻었네. 믿을 수 없는 기쁨. And I will praise 다시 또 노래하네. 음, 예전엔 할 수 없었던 기쁨에 이 노래를. I will pray 행복한 이 설레임. I will praise 다시 또 노래하네. I have decided follow you, Jesus. Yes, I follow you, Jesus. I will pray, baby, I can make you smile.